สวัสดี ก็ จะมา
ดื่มเข้ามา
ร้องเพลงนะ ก็จะแก้ แก้จากเมื่อกี้ ร้องสั้นกว่านี้นิดนึง นะ เพลงลมหายใจเดียวกันของพาราต้า นะเริ่มเลยนะ
อืม
หนึ่งสองสามตื่นนอนตอนเช้าเขานอนตอนค่ำจากนี้จะเห็น
จากนี้จะเห็น
หน้าเธอ
หน้า เธอ
จะพูดว่ารักรักเธอเสมอและฉัน จะดูแลเธอตลอดไป นับตั้งแต่วินาทีนี้ไป ใจของฉันจะเป็นของเธอโอบกอดเธอไว้เสมอเมื่อเธออุ่นใจ สวมแหวนแทนคำสัญญาว่าจะรักตลอดไป จากนี้ขอใช้ลมหายใจ เดียวกัน
บ๊ายบายจุ๊บด้วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย